สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับในตอนนี้ก็เป็นข่าวใหญ่อยู่พอสมควรนะครับกับเควินดูรันนะครับที่เริ่มมีการเคลื่อนไหวนะครับว่าจะย้ายทีม ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางด้านของ Phoenix Suns ก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีประมาณ 6-8 ทีมเลยนะครับที่สนใจในตัวเควินดูรันถึงแม้ว่าจะเหลือสัญญาแค่ปีเดียวกับมูลค่า 54.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทีมตัวเต็งที่มีรายชื่อขึ้นมาเนี่ยมันก็มีประมาณ 3-4 ทีมถ้าพูดกันตามตรงนะครับก็มีไมอามี่ฮีทซานโตนิโอสเปอร์ฮิวสตันร็อกเก็ตซึ่งตัวซานโตนิโอสเปอร์กับฮิวสตันร็อกเก็ตเป็น 2 ชื่อนะครับเป็น 2 ทีมเลยที่เขาบอกว่าเควินดูรันต้องการจะไปคือมีความ prefer ครับบอกถ้าไป 2 ทีมนี้ไปจะดีมาก ในขณะที่ไมอามี่ฮีทเนี่ยอยู่ใน list ขึ้นมามันเป็นส่วนตรงที่ดูพอเหมาะพอเจาะนะครับดูแบบทีมพร้อมที่จะเทรดมากๆ ก็คือถ้าเทรดกับไมอามี่ฮีทเนี่ยทุกอย่างมันจะดูง่ายที่สุดนะครับในขณะที่อีกหนึ่งทีมนะครับที่หลายๆคนเนี่ยอยากให้เกิดขึ้นก็คือการที่เควินดูรันย้ายไปกับมินนิโซตาวูฟแต่ว่าวูฟเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาอยู่สักหน่อยหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่องของการที่ตัววูฟเองตอนนี้เนี่ยเรื่องของเพดานเงินเดือนเองก็แน่นนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเทรดใครไปกันแน่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขามองว่าถ้าสมมุติว่าจะเอา KD มาจริงๆเนี่ยทางด้านของวูฟจำเป็นจะต้องแลก1ใน 2 คนนี้ครับนั่นก็คือ 1 รูดี้โกแบร์2จูเลียสแลนดอลครับซึ่ง1ใน 2 คนนี้จำเป็นจะต้องอยู่ในดีลการเทรดแน่ๆรวมไปถึงยังต้องมี option เสริมอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตัวผู้เล่นสำรองไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยต้องเอาใส่เพิ่มเข้ามาอีก ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากลำบากครับแล้วอย่างหนึ่งนะครับตัว Wolf เองก็ต้องรอสัญญาของอีก 2 คนนะครับนั่นก็คือตัวนาร์รีชซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ออกมาประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่าจะการมาเป็น free agent ซึ่งการเป็น free agent ของเขาเนี่ยอาจจะเป็นการต่อกับ Wolf ต่อก็ได้ หรือจะไปอยู่กับทีมอื่นก็ได้ แล้วอีกคนหนึ่งจูเลียสแรนดอลครับที่ยังไม่ออกมาประกาศชัดเจนนะครับว่าจะเอายังไงกันแน่โดยจากรายงานนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นในวันที่ 6 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับคือในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าไอตัวงบเงินก้อนใหม่ของ NBA เนี่ยมันจะมานะครับแล้วก็แบบเรื่องสัญญาทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องแบบว่าทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนั้นเนี่ยเราน่าจะได้เห็นกันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ตรงนี้ขออนุญาตกลับมาที่รูดี้โกแบร์กับจูเลียสแรนดอลนะครับว่าถ้า 2 คนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าต้องเลือกเทรดเอาเควินดูรันมาเนี่ยใครควรจะไป ตรงนี้เนี่ยได้มีการวิเคราะห์กันเยอะแยะมากมายนะครับว่าคนที่น่าจะไปเนี่ยควรจะเป็นจูเลียสแรนดอลเพราะว่าอะไร เพราะว่าทางด้านของรูดี้โกแบร์เนี่ยเด่นในเรื่องของเกมป้องกันมากๆอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเข้ามาเนี่ยก็จะช่วยให้เควินดูรันเนี่ยไม่ต้องรับภาระในเกมป้องกันวงในมาก เพราะว่าอย่างที่เราเห็นครับเควินดูรันตอนมาอยู่กับฟินิกซ์ซันเนี่ยนอกจากจะเป็นตัวบุกแล้วเนี่ยยังเป็นตัวป้องกันที่ดีอีกด้วย เพราะเควินดูรันเนี่ยแกมีสถิติเฉลี่ยนะครับประมาณ 1 บล็อกต่อเกมเลยนะครับโดยเฉลี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้ตัวเควินดูรันเนี่ยค่อนข้างรับภาระแล้วถ้าให้พูดกันตามตรงนะครับที่เควินดูรันมีอาการบาดเจ็บบ่อยๆตอนที่อยู่กับฟินิกซ์ซันเนี่ยนั่นส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขาเนี่ยต้องรับภาระในเกมป้องกันอีกด้วยนะครับคือบางทีเนี่ยเควินดูรันเนี่ยก็แทบจะไปเป็นเซนเตอร์อยู่แล้วนะในการเล่นนะครับต้องตามมาคอยบล็อกตามซ้อนจังหวะ 2 อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าสมมติมีรูดี้โกแบร์มาแล้วก็มีเควินดูรันอยู่ข้างในด้วยเนี่ยโอ้มันดูก็ดูเป็นหอคอยคู่เหมือนกันนะพอๆกับตัวซานโตนิโอสเปอร์ตอนนี้ที่ผมเห็นคอมเมนต์หลายคนนะครับบอกว่าอยากให้เควินดูรันไปอยู่กับซานโตนิโอสเปอร์เพราะว่าจะไปอยู่กับวิกเตอร์เวมบานยาม่าจะได้เป็นหอคอยคู่ แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าวูฟเนี่ยยังมีรูดี้โกแบร์อยู่เนี่ยมันก็ดูเป็นหอคอยคู่เหมือนเดิมนะครับมันก็ยังดูได้อยู่โอเคผมเข้าใจครับบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยรูดี้โกแบร์มันบุกไม่ได้มันจะหอคอยคู่มันเทียบกับเวมบี้ไม่ได้ผมเข้าใจครับในแง่ของเกมบุกเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วตัวเวมบี้เองเนี่ยน่าจะบุกดีกว่ารูดี้โกแบร์ชัดเจนครับแต่ว่ารูดี้โกแบร์อย่างที่เราเห็นในซีรีส์ที่เจอกับเลเกอร์เนี่ยถ้าสมมุติว่า ตัวทิมเบอร์วูฟสามารถสร้าง space แล้วก็เป็นจังหวะ 1-1 ที่โกแบร์เจอกับคู่ต่อสู้แบบ 1-1 เนี่ยเขาก็สามารถที่จะจัดการคู่ต่อสู้ได้นะในการหาพื้นที่ ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่ารูดี้โกแบร์ขี้เหร่ไหมไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปครับสิ่งที่อยากจะให้โฟกัสในฐานะหอคอยคู่ระหว่างเควินดูรันกับโกแบร์เนี่ยมันคือเรื่องของเกมป้องกันครับไม่ใช่เกมบุก เพราะว่าถ้าเป็นเกมบุกเนี่ยให้เควินดูรันไปคู่กับเอ็ดเวิร์ดก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องมาคู่กับโกแบร์อย่างเดียวนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าพูดถึงความรู้สึกของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดแล้วเนี่ยเอ็ดเวิร์ดเคยออกมาพูดเลยนะครับว่าเควินดูรันคือผู้เล่นที่เขาชื่นชอบมากที่สุดเลยเป็น favorite player อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จากรายงานข่าวบอกนะครับว่าในช่วงไปแข่งโอลิมปิกที่ผ่านมาเนี่ยสองคนนี้ก็ดูสนิทกันดี ดูเป็นดูโอแบบว่า brother มีความเป็นคู่หูที่เป็นพี่น้องกันมีความสนิทสนมกันแล้วก็แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเห็นในสนามดูเป็นเด็กมั่นใจดูเป็นเด็กปีนเกลียวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็เชื่อฟังรุ่นพี่เป็นอย่างมากเลย นั่นคือเหตุผลครับว่าทำไมเนี่ยตัวแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดหลังจากที่แข่งโอลิมปิกมาเนี่ยเขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ขึ้นเยอะ เพราะว่าเขาฟังคำแนะนำของรุ่นพี่รวมไปถึงยังทำตามนะครับวิธีการต่างๆ ที่อยู่ในค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวของเลบรอนเจมส์การวิ่งหาช่องว่างของสเตฟเคอรีนะครับแล้วรวมไปถึงการจังหวะยิงนะครับในการ skill play นะของเควินดูแรนต์อะไรเงี้ยคือดูเป็นรุ่นน้องที่ดีนะครับถึงมันอาจจะดูภาพขัดกันกับในสนามเขาก็มองว่าอ้าวเราเป็นคู่แข่งกันไม่เกี่ยวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าในฐานะของเพื่อนร่วมอาชีพในฐานะอะไรเงี้ยผมคิดว่าตัวเอนโทนีเอ็ดเวิร์ดสามารถทำได้ดีนะครับในฐานะของรุ่นน้องที่เรียนรู้จากรุ่นพี่ ซึ่งตรงนี้อันนี้มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ถึงแม้ว่าเควินดูรันเองในฤดูกาลใหม่เนี่ยตอนนี้เควินดูรันอายุ 36 นะครับแล้วก็กำลังจะเข้าสู่อายุ 37 แต่ว่าตัวดูรันเองเนี่ยยังมีค่าเฉลี่ยแล้วก็ความแม่นยำที่ดีมากๆนะที่ผ่านมาเนี่ยเควินดูรันนะครับสามารถเฉลี่ยได้ถึงประมาณ 26 แต้มนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง 52%แล้วก็การยิง3คะแนนเนี่ยสูงถึง 43%นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะและตรงนี้เนี่ยเขาได้มีการเปรียบเทียบสถิติของเควินดูรันด้วยนะครับว่าไอการทำเฉลี่ย 26 แต้ม 6 rebound 4 assist ต่อเกมของเควินดูรันเนี่ยถ้าไปเปรียบเทียบตัวเลขสถิติตรงนี้มันเหมือนใครในลีก NBA ตรงนี้เขาบอกว่ามีความใกล้เคียงยานิส อันเตโนโปลูกาดอนชิตนิโคลาโยคิชเจสันเททัมรวมไปถึงเคทคันนิงแฮมด้วยนะครับที่มีสถิติในเกมบุกเยอะขนาดนี้ แล้วถ้าสมมติเอาใส่สถิติ 1 บล็อกอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้คือเควินดูรันมีค่าเฉลี่ยประมาณ 1 บล็อกต่อเกมเนี่ยเข้ามาเนี่ยสถิติตรงนี้เนี่ยมีแค่ตัวยานิสคนเดียวนะครับที่สามารถมีความใกล้เคียงกับเควินดูรันดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นการแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเควินดูรันยังมีประสิทธิภาพอยู่ในการเล่นนะครับถึงแม้ว่าจะอายุเยอะแล้วก็ตาม ดังนั้นทีมที่ต้องการตัวเควินดูรันไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซานอันโตนิโอสเปอร์ฮิวสตันร็อกเก็ตนะครับมินนิโซตาวูฟนะหรือแม้แต่ตัวไมอามี่ฮีทเองไม่ว่าทีมไหนได้ไปเนี่ยทีมนั้นก็จะ level up ขึ้นแบบชัดเจนเลยครับเพียงแต่ว่าจะแลกด้วยอะไรเท่านั้นเอง แล้วก็ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปครับสำหรับทางด้านของมินนิโซตาวูฟเนี่ยดูเหมือนจะต้องแลกเยอะที่สุดเลยนะครับเพราะว่าพวกเขามีปัญหาเรื่องของเงินเดือน แล้วก็เรื่องของตัวผู้เล่นที่แบบว่าหลายคนเนี่ยฝีมือ step up ขึ้นมาแล้วก็ต้องการเงินเพิ่มมากขึ้น อย่างที่บอกไปครับที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือนัทริชส่วนหนึ่งคนที่ทีมวูฟเนี่ยบอกว่าจะไม่ปล่อยตัวแน่ๆเลยก็คือเจเดนแมคเดเนียลครับยังไงก็ต้องเก็บเอาไว้อย่างแน่นอน ซึ่งจะไม่ยอมไปแลกอยู่ในการเทรดอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าเควินดูรันเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหน ส่วนตัว legacy ของเควินดูรันเนี่ยตรงนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าเควินดูรันจะไม่มีบ้านอย่างแท้จริงของตัวเองนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เขาทำการพูดคุยกันนะครับว่าเควินดูรันเป็นสุดยอดผู้เล่นที่ ไม่ค่อยได้เขาใช้คำว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสมันก็ไม่ใช่อ่ะ ใช้คำว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยอยู่ในเวทีที่คู่ควรสักเท่าไหร่ครับถ้าเปรียบเทียบกับฝีมือของเขานะคือก่อนหน้านี้เควินดูรันก็นะเล่นให้กับ OKC ไป 8 ปีพาทีมเข้ารอบชิงแต่สุดท้ายกลับมาพอย้ายทีมไปอยู่ Golden State Warriors ก็โดนโฮพอไปอยู่กับ Golden State Warriors ได้แชมป์2สมัยก็จริงแต่ว่าก็อยู่ได้แป๊บเดียวนะครับแล้วยิ่งตอนไปอยู่กับบรุกลินเนตเนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยอันนี้คือเงียบแบบไม่ใช่ว่าเงียบหรอกก็คือมีช็อตรออยู่แต่มันก็แบบทีมมันก็แตกอะเจมส์ฮาร์เดนไคลี่เออร์วิงเควินดูแรนต์เหมือนจะดีมันก็ไม่ดีอะแล้วพอมาฟินิกซ์ซันเนี่ยเหมือนจะเป็นทีมที่แบบโอ้น่าจะเป็นจุดหมายสุดท้ายแล้วล่ะที่เควินดูแรนต์จะสามารถได้เฉิดฉายเพราะว่าทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะบ้าคลั่งกับบาสเกตบอลมากเป็นทีมที่พร้อมที่จะโอบรับไม่ว่าคุณจะเป็นสตาร์แบบไหนก็ตามอย่างถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปสมัยก่อนในยุค 90 นะครับอย่างชาลส์บาร์คลีย์เนี่ยตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่กับทีมฟินิกซ์ซันเนี่ยบาร์คลีย์พาทีมชนะ 62 เกมในฤดูกาลปกติแล้วก็ได้รับรางวัล MVP เนี่ยทั้งเมืองเนี่ยจัดพาเหรดให้เขาเลยนะครับทั้งที่ไม่ได้แชมป์ไม่ได้อะไรนะคือเข้าสู่รอบชิงไปชิงกับบูก็แพ้ไมเคิลจอร์แดนน่ะแต่ว่าทีมก็จัดพาเหรดให้ทั้งเมืองจัดพาเหรดให้นี่ผู้เล่นสุดยอดเราอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยมองว่าเควินดูแรนต์มาอยู่กับฟินิกซ์ซันเนี่ยน่าจะเป็นที่หมายสุดท้ายนะเพราะว่าเมืองเนี่ยมันแบบค่อนข้างที่จะ friendly แล้วก็ให้เกียรติตัวนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเควินดูแรนต์ก็กำลังจะถูกเทรดออกจากทีมอีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนี้จะไปไหนก็ไม่รู้แล้วเมื่อพูดถึงประเด็นนี้นะครับเควินดูแรนต์เคยออกรายการหนึ่งในรายการเนี่ยเขามีพูดถึงประเด็นที่พูดเกี่ยวกับตัวเขาเรียกอะไรภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะรูปปั้นอ่ะรูปปั้นของดีเวนเวดที่แบบว่าสรรเสริญนะว่าโอ้ดีเวนเวดเนี่ยเป็นผู้เล่นของไมอามี่ฮีทมาอย่างยาวนานเขาควรได้รับเกียรตินู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับพอพิธีกรในรายการถามว่าอยากจะมีรูปปั้นเป็นของตัวเองเหมือนกับดีเวนเวดไหมอะไรอย่างเงี้ยครับตัวเควินดูรันก็ตอบประมาณว่าผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมีรูปปั้นแบบของตัวเองเหมือนกับดีเวนเวดนะจริงๆแล้วที่ผมมาเล่นบาสเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกคนที่รักผมแล้วก็ให้เกียรติผมแค่นั้นผมก็รู้สึกพอใจแล้ว รายการนี้ชื่อว่ารายการ Up and Adam Show นะครับอันนี้อ่ะพิธีกรเขาชื่ออดัมนั่นแหละนะแล้วทีเนี้ยคุณอดัมนะครับที่เป็นพิธีกรเขาก็แซวว่าเฮ้ยคุณมีอะไรไม่ชอบดีเวนเวดหรือเปล่าทำไมมาพูดแบบว่าไม่อยากได้รูปปั้นเหมือนดีเวนเวดเห็นรูปปั้นดีเวนเวดหน้ามันไม่หล่อหน้ามันไม่เหมือนตัวจริงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยไม่โอเคแล้วไม่อยากได้ซึ่งเควินดูรันก็บอกว่าไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็บอกว่าเขารู้สึกยินดีแล้วก็รู้สึกว่าดีเวนเวดเป็นนักกีฬาที่พิเศษเพราะว่าเขาอยู่กับทีมไมอามี่ฮีทมาอย่างยาวนานเขาเป็นเหมือน one franchise player เลยแต่ในความเป็นจริงแล้วดีเวนเวดก็เคยไปอยู่ชิคาโกบูลสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็กลับมาที่ไมอามี่ฮีทถูกไหมแต่นั่นแหละภาพจำของดีเวนเวดมันคือไมอามี่ฮีทอย่างเดียวเลยดังนั้นเนี่ยเควินดูรันจึงบอกว่าดีเวนเวดสมควรแล้วที่จะได้แต่กับตัวเขาเนี่ยเขาเป็นเหมือนนักบาสที่ไม่เคยอยู่กับทีมไหนแบบได้นานๆแล้วก็ได้แชมป์สักทีดังนั้นตัวเขาเนี่ยจึงไม่เหมาะกับ category นี้ก็คือไม่เหมาะกับการที่จะได้รูปปั้นแบบดีเวนเวดนะครับคือการให้คำสัมภาษณ์แบบนี้มันเป็นการแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเควินดูรันก็รู้ตัวดีครับว่าเขาเนี่ยถูกจดจำในฐานะผู้เล่นแบบไหน อะไรยังไงนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปครับว่าตัวเควินดูรันเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นที่น่าเสียดายนะครับที่ legacy ของเขาเนี่ยมันดูไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่มันดูเป็นมือปืนรับจ้างมากกว่าจะกลายเป็นตำนานของเมืองใดเมืองหนึ่งและเอาจริงๆหนึ่งเมืองน่ะอย่าง OKC น่ะถ้าสมมติเควินดูรันกลับไปเนี่ยมันก็ยังเป็นตำนานอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนว่า OKC ก็ไม่มีความจำเป็นต้องเอาเควินดูรันกลับมาแล้วครับเพราะว่าได้เชกิลจิสแล้วก็มีระบบทีมที่เล่นที่ดีมากๆเลยดังนั้นเนี่ยเควินดูรันถ้าสมมุติว่าจะถูกเทรดครั้งนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นการเทรดด้วยปัจจัยที่ว่าเขาต้องไปอยู่ทีมที่ค่อนข้างที่จะลุ้นแชมป์แล้วก็เล่นด้วยความสบายใจแล้วผมก็มองว่าทีมที่เข้าคุณสมบัติมากที่สุดณตอนนี้สำหรับเควินดูรันแหละก็คือตัว Houston Rockets ครับ Houston Rockets มีครบเลยอย่างเมื่อเช้าก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะรายงานข่าวนี้เนี่ย Houston Rockets ก็ยังสามารถรักษาตัวสตีเฟนอดัมนะครับเซนเตอร์ของทีมไว้ได้ซึ่งสตีเฟนอดัมเนี่ยมีส่วนช่วยทีมไม่เยอะมากแล้วตอนนี้เนี่ย Houston Rockets เองก็มีทั้งดาวรุ่งนะครับมีโค้ชที่ดีอย่างอีเมอูโดกาการที่ได้เควินดูรันเข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหมันเหมือนบอสตันเซลติกเวอร์ชั่นที่เกเรขึ้นมาหน่อยแล้วก็พอมีเควินดูรันเข้ามาเนี่ยท่านผู้ชมลองนึกภาพว่าบอสตันเซลติกแล้วมีเควินดูรันอยู่ในทีมอ่ะมันจะโหดขนาดไหนผมมองว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งผมเชียร์มากเลยนะให้เควินดูรันไปอยู่กับฮิวสตันร็อกเก็ตเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าฮิวสตันร็อกเก็ตกับโกลเด้นสเตทวอริเออร์มันดูเป็นคู่ปรับกันตอนนี้นะมันดูแบบมีเรื่องกันแล้วก็วอริเออร์เองเนี่ยมีภาพลักษณ์ว่าเป็นบาสที่แบบสุภาพเป็นเล่นแบบอย่างนอบน้อมเล่นเป็นคนดีอะอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วเควินดูรันก็เคยได้แชมป์กับโกลเด้นสเตทวอริเออร์ด้วยซึ่งถ้าสมมุติว่าเควินดูรันย้ายไปอยู่กับฮิวสตันร็อกเก็ตซึ่งมีแบบภาพลักษณ์เป็นแบบว่าพวกแบบเล่นแรงมีความเถื่อนๆหน่อยอะไรเงี้ยโอ้โหเควินดูรันเป็นทั้งชายผู้เบิกทีมแบบทิ้งทีมเทวดาแล้วก็ทีมซาตานแบบนั้นอ่ะเฮ้ยผมว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย legacy ของเควินดูรันก็ดูหลากหลายดีนะก็ดูเป็น legacy ที่แปลกดีแล้วก็แหวกแนวดีนะครับเป็นแนวทางของตัวเขาเองดีอันนี้เป็นประเด็นของเควินดูรันนะครับส่วนจะไปอยู่ทีมไหนเนี่ยเรารอดูอีกทีนึงแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องของนิวยอร์กนิกส์นะครับกับการปลดโค้ชทอมทิโบโดจริงๆเรื่องนี้เนี่ยก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ที่นิวยอร์กนิกส์แพ้กับอินเดียนาเพเซอร์ไปพอปลดโค้ชทอมทิโบโดเนี่ยหลายคนก็แสดงความไม่พอใจนะครับบอกว่าเฮ้ยนิวยอร์กนิกส์มาทำอย่างนี้กับโค้ชทอมได้ยังไงโค้ชทอมอุตส่าห์พาทีมประสบความสำเร็จในรอบ 25 ปีเลยนะก่อนหน้านี้พวกคุณไม่มีอะไรเลยแต่ว่าโค้ชทอมทิโบโดสามารถสร้างทีมมาได้ขนาดนี้พอแพ้นิดเดียวคุณไล่ออกเลยเหรอในขณะเดียวกันครับอีกฝั่งหนึ่งก็มีการรายงานมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนิวยอร์กนิกส์เนี่ยมีการตัดสินใจว่าจะปล่อยโค้ชทอมทิโบโดเนี่ยไปนานแล้วคือมีความตั้งใจอยู่แล้วแหละว่าถ้าจบฤดูกาลเนี่ยไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยยังไงก็จะปลดโค้ชทอมอยู่ดีเพราะว่าตัวโค้ชทอมเนี่ยดูจะมีปัญหากับนักกีฬาบางส่วนตัวนี้ไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าใครแต่ดูเหมือนว่าโค้ชทอมทิโบโดไม่สามารถกำจัดดราม่าบางส่วนที่อยู่ในทีมได้โดยเฉพาะเรื่องของการที่ manage เวลาในการลงเล่นว่าใครควรจะได้ลงเล่นเยอะลงเล่นน้อยแล้วตัวจริงที่ลงเล่นพร้อมกันเนี่ยมันก็ดูเล่นไม่เข้ากันสักทีแล้วก่อนหน้านี้ก็ยังมีรายงานเสริมอีกด้วยนะครับว่าตัวนักกีฬาเนี่ยเคยเรียกประชุมกันหลายครั้งโดยที่ไม่มีโค้ชอยู่ด้วยนะเกี่ยวกับแผนการเล่นเกี่ยวกับในการปลุกใจกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอการประชุมกันของตัวนักกีฬาโดยที่ไม่มีโค้ชเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะทีมอื่นๆเขาก็ทำกันแต่ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำในฤดูกาลปกติ เขาจะไม่ทำในรอบเพลย์ออฟแต่ในรอบนี้ตัวนักกีฬาของนิวยอร์กนิกส์เนี่ยเลือกที่จะประชุมกันโดยที่ไม่มีโค้ชเนี่ยบ่อยครั้งมากในช่วงรอบเพลย์ออฟนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นสัญญาณแปลกๆ และรวมไปถึงยังมีคลิปนะครับที่จอชฮาร์ตเนี่ยเหมือนพูดประมาณว่าแบบเฮ้ยต้องเล่นแบบไม่มีอีโก้ดิต้องเล่นแบบช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นการส่งสัญญาณในๆว่าเฮ้ยใครในทีมว่ามันมีอีโก้ว่ามันมีดราม่าอะไรมันมีการทะเลาะกันข้างในหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ไปเจาะลึกอะไรมากนะครับในประเด็นดราม่าของผู้เล่นในทีมของนิวยอร์กนิกส์นะครับแต่เขาบอกว่าในตัวทีมเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีความขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นใหญ่อะไร แต่ว่านั่นก็เป็นหนึ่งสาเหตุครับว่าทำไมโค้ชทอมทิบโดเนี่ยถึงได้ถูกไล่ออก ในขณะเดียวกันนะครับทางนิวยอร์กนิกส์เองเนี่ยก็พยายามที่จะไปคุยกับโค้ชหลายคนละไม่ว่าจะเป็นบิลลี่โนโดแวนของชิคาโกบูลอิมิโรกะของฮิวสตันร็อกเก็ตคริสฟินของมินนิโซตาวูฟควินชไนเดอร์ของแอตแลนตาฮอครวมไปถึงเจสันคิดของทีมดัลลัสแมฟริกครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยทุกคนปฏิเสธหมดเลยครับไม่รู้ว่าทำไมไม่อยากมาคุมให้นิวยอร์กนิกส์เพราะว่าไม่ชอบเจ้าของทีมหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับแต่ว่าโดนปฏิเสธหมดโดยเฉพาะกับเจสันคิดตอนแรกที่มีข่าวหนาหูที่สุดนะครับเพราะเจสันคิดเองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์อันดีนะครับกับทีมนิวยอร์กรวมไปถึงตัวเขาเนี่ยก็เคยโค้ชกับจาเลนบรันสันตอนที่บรันสันยังอยู่กับทีมดัลลัสแมฟริกด้วยนะก็เลยทำให้แบบเป็นที่พูดถึงว่าเจสันคิดจะไปจริงเหรอจะไปจริงเหรอแต่สุดท้ายทางด้านของทีมดัลลัสแมฟริกออกมาพูดเองกับปากเลยนะครับเหมือนมาปกป้องไม่ใช่ปกป้องเนี่ย มาเป็นก้างขวางคอแทนไปก่อนเลยว่าไม่เจสันคิดจะไม่มีทางไปเด็ดขาดมันก็เลยให้ฝันตรงนี้ดับไปนะครับและกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยโค้ชที่ทางด้านของนิวยอร์กนิกส์กำลังเล็งไว้อยู่ก็จะเป็น 2 คนนะครับที่หลักๆเลยนะตอนนี้ที่เป็นข่าวเลยก็คือตัวไมค์บราวน์นะครับที่เคยคุมทีมสคราเมนโตคิงกับอีกคนหนึ่งก็คือไทเลอร์เจนกินอดีตโค้ชของทีมเมมฟิสกริซลี่สองคนนี้เนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้นะครับมีการพูดคุยแล้วก็มีการทดลองอะไรบางอย่างด้วยร่วมกันอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ออกนะครับว่าจะเป็นใครแต่เขามองว่าน่าจะเป็นไมค์บราวน์ครับจากสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าไมค์บราวน์เนี่ยมีความสนิทชิดเชื้อนะครับกับทางด้านของวิลเลียมเวสลีย์ซึ่งวิลเลียมเวสลีย์เนี่ยเขาเป็นรองประธานอาวุโสแล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านบาสเกตบอลของทีมนิวยอร์กนิกส์นะแล้วไอ้วิลเลียมเวสลีย์มันสนิทกันกับไมค์บราวน์แล้วก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ทอมทิบโดจะมาเป็นโค้ชให้กับนิวยอร์กนิกส์เนี่ยก็มีรายงานมานะครับว่าตัวไมค์บราวน์เองก็เคยไปสัมภาษณ์เคยไปพูดคุยที่จะเป็นโค้ชให้กับนิวยอร์กนิกส์เหมือนกันเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมาเจอทอมทิบโดปาดหน้าไปก่อนเท่านั้นเองดังนั้นในตอนนี้ครับทั้ง connection ภายในแล้วก็ทั้งประวัติก่อนหน้านี้ที่เคยมาสัมภาษณ์แล้วทีมนิวยอร์กนิกส์ก็บอกว่าเอ้ยจริงๆผมก็ชอบไมค์บราวน์นะอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันดูลงตัวไปหมดเลยครับนั่นแหละมันก็เลยน่าจะกลายเป็นไมค์บราวน์แหละที่น่าจะเป็นโค้ชคนต่อไปของนิวยอร์กนิกส์นะครับอันเนี้ยสื่อต่างประเทศเขาค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นนะว่าน่าจะเป็นไมค์บราวน์นะครับแต่ว่าสำหรับคนไทยบางคนก็บอกว่าไมค์บราวน์ไม่เก่งไมค์บราวน์ไม่ดีพอที่จะมาเป็นโค้ชให้กับนิวยอร์กนิกส์แล้วก็ก่อนหน้านี้เคยคุมสคราเมนโตคิงทั้งที่มีตัวดีก็พาไม่ได้ไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมคิดเห็นว่ายังไงเป็นไงถ้าไมค์บราวน์มาเนี่ยโอเคไหมถือว่าดีไหมอ่ะสุดท้ายนี้ผมขอจบเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์หน่อยก็แล้วกันนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องบาสแต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยล่าสุดนะครับได้จัดขบวนพาเหรดด้วยการใช้ทหารนะครับแล้วก็ใช้พวกรถถังอะไรเนี่ยมาเดินอยู่ในเมืองใช้งบไปประมาณ 45 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่มาเดินขบวนพาเหรดวันนี้เนี่ยมันเป็นการฉลองครบรอบกองทัพบกครบรอบ 250 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จากรายงานข่าวบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นความต้องการของโดนัลด์ทรัมป์เองที่อยากมีพาเหรดเป็นของตัวเองเพราะว่าในวันเดียวกันนั่นเองในวันที่ 14 ที่ผ่านมานี้เนี่ยมันเป็นวันเกิดของโดนัลด์ทรัมป์แล้วโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็อยากได้เหลือเกินก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่สมัยที่เป็นโดนัลด์ทรัมป์ครั้งแรกก็บอกว่าเนี่ยอยากได้ขบวนพาเหรดนะครับที่เอาทหารที่เอารถถังเอาเครื่องบินอะไรมาบินกลางเมืองอะไรอย่างเงี้ยในสภาพวกอะไรเขาบอกไม่ได้มันเปลืองงบเอารถถังมาเดินในถนนถนนมันก็พังดิแล้วก่อนหน้านี้อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีรอบ2เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกนะครับว่าเราต้องเฉลิมฉลองด้วยการที่เอารถถังออกมา <laughs> คือผมไม่เข้าใจว่าผู้นำคนมีอำนาจมันเป็นอะไรนักหนาทำไมต้องเอารถถังเอาปืนอะไรมาเดินอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็โดนห้ามด้วยเหตุผลที่บอกว่าเฮ้ยถ้าสมมติประธานาธิบดีขึ้นมาแล้วมีพวกรถถังมีปืนอะไรขึ้นมามันดูภาพลักษณ์ดูไม่แบบไม่เสรีอ่ะมันดูแบบไม่เป็นประชาธิปไตยมันดูเหมือนเกาหลีเหนือไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยถูกปฏิเสธไปแต่ว่าพอมารอบนี้ครับเฮ้ยกองทัพบกสหรัฐอเมริกาครบรอบ250 ปีมันก็ต้องจัดแบบนี้แหละนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วคือโดนัลด์ทรัมป์มึงอยากได้เองแล้วก็นั่นแหละมันตรงกับวันเดียวกันกับวันเกิดของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับก็เลยทำให้จัดตรงนี้ขึ้นมาซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่พอใจนะครับกับการที่จะจัดพาเหรดครั้งนี้เพราะว่า 1 มันเปลืองงบคือ 45 ล้านดอลลาร์สหรัฐอ่ะท่านผู้ชมคูณ 35 ไปดิมันกี่บาทนะเอามาเพื่ออะไรมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยแล้วก็ในงานนะครับเขาก็บอกว่าคนดูนี่โหลงเหลงครับไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีอะไรเลยเนี่ยท่านผู้ชมดูตามคลิปนะครับเขาบอกว่าเอารถถังเข้ามาเดินในเมืองอ่ะก็มีเสียงเอ็ดเอ็ดเอ็ดเหมือนกับพวกรถเข็นในห้างที่ไม่ค่อยหยอดน้ำมันอ่ะ <laughs> คือเขาเปรียบเทียบได้แบบโอ้ผมอ่านแล้วบอกโอ้โหมึงเปรียบเทียบได้แย่มากเลยในขณะเดียวกันนะครับที่ตรงไอ้ขบวนพาเหรดเนี่ยมันเกิดที่วอชิงตันดีซีใช่ป่ะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับของอเมริกาก็คือทางฝั่งของ LA พวกแคลิฟอร์เนียอะไรก็มีการประท้วงโดนัลด์ทรัมป์นะครับด้วยแคมเปญที่ว่า No King ประมาณว่าแบบเราไม่ชอบโดนัลด์ทรัมป์อ่ะโดนัลด์ทรัมป์ชอบทำอะไรแบบมั่วๆซั่วๆนะมีคนประมาณ 20,000 คนเลยนะครับที่มาร่วมต่อต้านโดนัลด์ทรัมป์ประท้วงเขาใช้คำว่า No Kings Day ครับซึ่งตรงนี้นะครับจากรายงานบอกว่าคำว่า No Kings ของเขาเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าต่อต้านราชาตามชื่อของมันนะแต่บริบทของมันก็คือการต่อต้านอำนาจเผด็จการที่แบบอำนาจทุกอย่างมันศูนย์รวมมาที่คนคนเดียวซึ่งตอนนี้เป็นสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์กำลังทำอยู่เพราะโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้อยากจะทำอะไรก็ทำไม่สนใจใครเลยนะครับซึ่งการประท้วงครั้งนี้เนี่ยก็มีการใช้แก๊สน้ำตานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับมีคนได้รับบาดเจ็บนะมันก็เลยทำให้สหรัฐอเมริกาตอนนี้มีคำวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเป็นประเทศเสรีที่น่าอยู่จริงๆหรือไม่นะเพราะขณะที่อีกฝั่งหนึ่งกำลังเฉลิมฉลองด้วยการเอาทหารเอารถถังมาลงมาขี่อยู่ในเมืองอีกฝั่งหนึ่งก็มีการต่อต้านกว่า 20,000 คนอ่ะซึ่งมันเยอะนะครับจบแล้วนะครับสำหรับอัปเดต NBA และเรื่องรอบโลกในวันนี้นะครับขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีครับ